ทำใจสบายๆดูซิเออไหนดูซิแกจะหมองได้นานแค่ไหนแกจะเศร้าได้นานแค่ไหนดูเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยนะ หัดรู้อะไรที่มันซื่อๆตรงๆบ้าง แล้วก็ เราจะเห็นความจริงนะ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ทั้งหลายในใจ กิเลสทั้งหลายในใจ ถ้าเรารู้มันตรงๆรู้มันอย่างเป็นกลางไม่ได้เกลียดมัน มันจะกระเด็นหายไปทันทีเลยนะ ความทุกข์ในใจเนี่ย จิตที่มีความทุกข์ในใจได้นะเป็นจิตชนิดหนึ่งเรียกว่าโทสะมูลจิต จิตที่มีโทสะเป็นรากเป็นฐานนะ เพราะฉะนั้นจิตที่มีราคะนะมีความสุขได้นะ แต่ถ้าใจเราเศร้าหมองเป็นทุกข์แล้วก็ให้รู้เลยว่าจิตกำลังมีโทสะอยู่ ถ้าจิตมันมีโทสะจิตมันเศร้าหมองมันเป็นทุกข์ รู้มันตรงๆพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะ ว่าเวลา มีความสุขก็ให้รู้ เวลามีความทุกข์ก็ให้รู้นะเฉยๆก็ให้รู้อยู่ในสติปัฏฐานอันนี้เป็นเรื่องของเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือเวลาใจเรามีโทสะนะหงุดหงิดรำคาญไม่ชอบเศร้าโศกเสียใจอันนี้ตระกูลโทสะ ท่านก็บอกดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะให้รู้ว่ามีโทสะ ไม่ใช่ให้ละ